โอ้โห เผ็ดร้อนแล้วก็เป็นประเด็นที่ น่ากลัวก็ล่อแหลมเนาะระหว่างการสนทนามาถึงไฮไลท์ที่มันก็ช็อกอยู่เหมือนกันห้องข้างๆจะได้ยินเสียงระหว่างทำกิจกรรมไหมคบซ้อนคือผิดเดี๋ยวเราเล่ากันต่อพี่บอยว่าไม่จบง่ายๆ ทุกท่านขายังคงร้อนแรงต่อเนื่องนะคะประเด็นของโตโน่ภาคินกับ การที่นอกใจ ไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะกับผู้จัดการส่วนตัวที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่แตกออกมาวันนี้เนี่ย มีความคืบหน้าพูดค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็มีถ้อยคำจากวิดีโอแล้วก็ภาพที่บันทึกเอาไว้เป็นการสนทนากันในรถโอ้โห เผ็ดร้อนแล้วก็เป็นประเด็นที่ น่ากลัวว่าไม่รู้ว่าพี่หนุ่มกรรชัยในโหนกระแสเนี่ยจะถูกฟ้องหรือเปล่าเพราะว่าการเผยแพร่คลิปเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะละเมิดนะแล้วก็มีประเด็นที่ เราฟังดูแล้วมันก็ล่อแหลมเนาะเดี๋ยวพี่บอยจะเล่าเป็นเรื่องๆวันนี้เนี่ยผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เป็นแฟนของเป็นอดีตด้วยกันเป็นอดีตของน้องมายผู้หญิงที่โตโน่คบหาด้วยเพชรนี่คือแฟนของน้องมาย เดี๋ยวพี่บอยจะเล่าเป็น step ง่ายๆสั้นๆให้ฟังก็ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยเนาะก็ไปเอาแขกมานะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่สังคมก็จับตามองขอบคุณทุกคนที่จะกด Subscribe ที่จะกดติดตามพี่บอยและจะคอมเมนต์นะคะและขอบคุณฟาเกอร์ค่ะผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมนะคะที่สนับสนุนจริงใจเล่าแนะนำทุกคนนะคะปิดหงอกก็ได้เปลี่ยนสีก็ได้น้ำตาลโทนสวยๆเยอะเลยสำหรับฟาเกอร์นะคะฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะเนื้อครีมเข้มข้นสูตรทำง่ายทำเองก็ได้ไปที่ร้านนะคะร้านก็นิยมใช้ผลิตจากสารสกัดนานาชนิดจากธรรมชาติสีผมดูเงางามสวยเด่นนะคะแล้วก็สุขภาพดีที่สำคัญไม่แสบหนังศีรษะไม่แสบจมูกเวลาที่เราใช้นะคะหาซื้อได้เลยพี่บอยปักหมุดปักตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วส่วนใครอยากจะซื้อใกล้ๆบ้านซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนี่คือผลิตภัณฑ์ที่พี่บอยคิดว่าเหมาะกับคนไทยเพราะว่าเขาออกแบบสีผมให้เข้ากับรสนิยมและก็ความชอบของคนไทยนะคะ มากันค่ะทุกคนขาเรื่องราวของโตโน่ภาคินวันนี้เนี่ยเอาง่ายๆว่าโตโน่ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรผ่านโซเชียลของตัวเองก็จะมีแต่พี่เมย์ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวนี่แหละที่ออกมาพูดนะคะแล้วก็ระหว่างที่ออกรายการโหนกระแสของคุณเพชรเพชรก็คือแฟนหนุ่มซึ่งตอนนี้เป็นอดีตแฟนหนุ่มของน้องมายผู้หญิงที่โตโน่คบซ้อนด้วยเมย์เนี่ยผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่เนี่ยก็หงายการ์ดใบสำคัญใบเดียวนั่นแหละว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่ามายมีแฟนคำว่าแฟนที่เราจะพูดถึงเนี่ยค่ะมันก็จะใช้คำว่าคู่ครองก็ได้เพราะว่าแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ได้มีนิตินัยเป็นการจดทะเบียนสมรสแต่การให้สัมภาษณ์ของน้องเพชรซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของมายเนี่ยชัดเจนว่าอยู่กินในฐานะนอนเตียงเดียวกันเนี่ยมาตลอดระยะเวลา 6-7 ปีซึ่งวันนี้เนี่ยคุณเพชรซึ่งเป็นแฟนมายในอดีตเนี่ยก็เล่าไทม์ไลน์อย่างละเอียดเนาะก็พูดง่ายๆว่า รู้แหละว่าแฟนตัวเองเนี่ยเริ่มต้นรู้จักโตโน่ได้ยังไงและเข้าไปทำงานอย่างไรทีนี้เนี่ยจุดที่พีคที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงของการ message มาชวนทำงานนู่นนี่นั่นซึ่งทุกๆครั้งเนี่ยน้องมายขณะนั้นซึ่งเป็นแฟนกับคุณเพชรเนี่ยก็ชัดเจนเนาะเอาแชทเอารายละเอียดมาเล่าให้ฟังนะคะจนสุดท้ายเนี่ยประมาณสักต้นปีที่ผ่านมาที่เริ่มต้นเข้าไปทำงานในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ภาคินแต่ทีนี้เนี่ย movement ความรู้สึกของคุณเพชรเขาบอกว่าอากัปกิริยาถ้าพี่บอยใช้การพูดง่ายๆก็คือเซนส์ของคนที่แฟนน่ะกำลังจะนอกใจใช้คำนี้ดีกว่านะคะก็มีมาเรื่อยๆในช่วงหลังๆมาเนี่ยนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยค่ะเรื่องราวเนี่ยมันถูกจับได้แล้วก็มีการ ใช้ไม้เด็ดขอที่จะดูมือถือเสียบเข้าไปในคอมเพื่อจะดูรายละเอียดของการลบ message ใดๆทั้งหมดตอนนั้นเนี่ยคุณเพชรบอกว่ามันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าผู้หญิงเนี่ยก็อ้างเพื่อจะไม่ให้ดูนะคะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นต้นความรู้สึกต้นเหตุแห่งความรู้สึกของคุณเพชรว่าแฟนตัวเองกำลังจะนอกใจจากนั้นเนี่ยค่ะก็เริ่มพยายามจับพิรุธจนสุดท้ายจับได้เมื่อวันที่6จับได้คาหนังคาเขาเป็นวันที่ไปรอใต้คอนโดซึ่งเป็นคอนโดที่ดูจาก Apple ID ก็คือค้นหาไฟล์ My iPhone แล้วก็ไปรอและสุดท้ายเห็นโตโน่กับแฟนตัวเองก็คือคุณไมค์น้องไมค์เนี่ยเดินลงมาคุณเพชรบอกว่าก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะเป็นภาพนี้สุดท้ายเดินลงจากคอนโดมาประมาณตี 2 ตี 3แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอันนี้คือสิ่งที่คุณเพชรเนี่ยเขาชัดเจนนะเขาบอกว่าถ้าวันนั้นโตโน่มาคุยกับผมไม่หนีผมและทำทุกอย่างให้มันชัดเจนเช่นมาบอกกับผมว่ารักไมค์จะไปเลิกกับณิชา ผมเป็นลูกผู้ชายพอที่ผมจะไม่เปิดประเด็นนี้แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลมันไม่มีการพูดถึงเพราะคุณเพชรเนี่ยบอกชัดเจนว่าให้เวลาวันที่7เมษายน8เมษายน9เมษายน3วันว่าให้ไปเคลียร์กับณิชาให้เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ณิชาฟังแต่สุดท้ายจนถึงวันที่10ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็พูดง่ายๆว่าไม่มีการมาเคลียร์มาคุยกันเพราะฉะนั้นเพชรก็เลยบอกว่านี่คือประเด็นสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจในการที่จะเอาข้อความเอาแชทเอาวิดีโอและรายละเอียดต่างๆไปบอกเพื่อนตัวเองที่เป็นสื่อแล้วมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นแน่ๆวันนี้เท่าที่ฟังเพชรพูดก็คือเพชรไม่เคยส่ง message ต่างๆเนี่ยไปให้ณิชาโดยตรงแต่ส่ง message ต่างๆไปให้ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ก็คือพี่เมย์เพราะฉะนั้นพี่เมย์เนี่ยก็ยื่นการ์ดมาตลอดนะว่าโตโน่ไม่รู้แม้กระทั่งพี่เมย์ก็ไม่รู้ว่าไมค์คบกับคุณเพชรรู้แค่ว่าโสดนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เรียกว่าแย่งแฟนเพชรเพราะไม่เคยรู้ว่าไมค์มีแฟนแต่ยอมรับผิดเมย์ยอมรับผิดว่านอกใจณิชานะคะทีนี้เนี่ย ระหว่างการสนทนามาถึงไฮไลท์ที่มันก็ช็อกอยู่เหมือนกันพี่หนุ่มกรรชัยก็ช็อกบอยฟังอยู่บอยก็ช็อกว่าเฮ้ยพี่หนุ่มเอาประเด็นนี้มาออกเนี่ยจะโดนฟ้องหรือเปล่าเพราะมันเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากๆอันนี้ต้องถามทนายว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นยังไงดูพี่หนุ่มเองก็มีความกังวลเรื่องนี้อยู่เพราะว่ารถคันที่มายใช้แล้วก็ใช้รับส่งเอาโตโน่ขึ้นรถมาด้วยอะไรกันแล้วแต่เนี่ยนะคะเป็นรถที่คุณเพชรเขาซื้อให้แฟนเขาแฟนเขาเอาไปใช้เพราะฉะนั้นพอเวลามีเรื่องกันปุ๊บรถก็เลยกลับมาเป็นอยู่ที่คุณเพชรและคุณเพชรเนี่ยเขาก็มีเซนส์เขาก็เลยเอากล้องหน้ารถดูดคลิปออกมาทั้งหมดแล้วมาดูว่าระหว่างนั่งรถระหว่างโตโน่กับแฟนเขาก็คือมายเนี่ยคุยอะไรกันก็มีการสนทนาพูดเรื่องของห้องข้างๆจะได้ยินเสียงระหว่างทำกิจกรรมไหมซึ่งพี่บอยไม่ได้บอกว่ากิจกรรมอะไรนะแต่ว่าฟังดูแล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์นะคะคือพี่บอกว่าวันนี้ไม่ว่าอะไรจะพูดกันแล้วแต่จิ๊กซอว์มันต่อภาพชัดเจนไปหมดแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ได้มีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปกว่านี้เพราะวันนี้เนี่ยโตโน่พูดบนเวทีคอนเสิร์ต2อันเนาะเรื่องความผิดของตัวเองก็โตโน่ก็เหมือนรับสภาพพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ก็เหมือนจะรับสภาพในสิ่งที่โตโน่ทำผิดแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนที่โตโน่คบมีแฟนในขณะเดียวกันวันนี้คุณเพชรไล่ไทม์ไลน์ละเอียดแล้วก็แสดงเห็นถึงความสัมพันธ์ว่าไม่ได้เป็นแค่แฟนนะมันมีความลึกซึ้งเพราะว่าคบกันมา7 ปีในขณะเดียวกันณิชาก็ยังเงียบอยู่ส่วนคุณแม่ณิชานี่ก็ลบรูปโตโน่ในโซเชียลของคุณแม่ออกหมดแล้วคำถามคือพรุ่งนี้ น้องมายจะมาออกรายการก็คงไม่ได้ทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นพี่บอยว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ วันนี้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือโตโน่จะมีที่ยืนในวงการบันเทิงอย่างไรจะกลับมาทำวงการนี้ได้อย่างไรเพราะว่ากลายเป็นว่าเรื่องพอเรื่องนี้มันปูดขึ้นมามันก็เลยกลายเป็น น้ำลดตอผุดตอนนี้คนหลายๆคนที่เคยรู้สึกเป็นลบกับโตโน่เริ่มที่จะ ออกมาพูดมากมายเนาะหมอของขวัญนะพี่บอยเห็นที่เป็นโซเชียลหมอของขวัญเนี่ยบอกว่าฉลองคลินิกเปิดคลินิกตัวเองเมื่อ9 ปีก่อนเนี่ยจ้างแพทมาทำงานตอนนั้นมันมีจังหวะคู่จิ้นณปภาคินก็คือโตโน่ภาคินกับแพทณปภาณปภาคินเนี่ยเขาเป็นคู่จิ้นเป็นด้อมกันตอนนั้นโอ้โหโด่งดังมาก เขามีการจ้างทั้งคู่มางานนะคะก็เลยจ้างแพทแล้วก็เลยจ้างโตโน่มาเพื่อจะให้สื่อให้ความสนใจมาทำข่าวตอนนั้นเนี่ยฝ่ายชายคิดเงิน 250,000 เพื่อมาร้องเพลงนิดหน่อยและมีกิจกรรมบนเวทีพร้อมกับสัมภาษณ์สื่อหน้า backdrop ซึ่งสูงกว่าแพท4เท่าแปลว่าแพทเท่าไหร่อ่ะแปลว่าแพทน่าจะประมาณสัก 80,000 ไหมเพราะโตโน่ได้ 250,000 นะขณะที่แพทเนี่ยไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาแต่โตโน่ถ้าจะมาคู่แพทขึ้นราคาและบอกว่าไม่ให้ถ่ายภาพคู่กันถ้าจะถ่ายคู่ต้องมีหมอของขวัญยืนกลาง ยืนขั้นเอาไว้เพราะไม่อย่างนั้นนะคะต้องจ่ายอีกราคาหนึ่งเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นเนาะรวมไปจนถึงเพื่อนสนิทของแพทณปภาเนี่ยซึ่งก็เคยเป็นคนทำหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวให้แพทเนี่ยก็ออกมาเล่านิทานโอ้เล่ากันเก่งเนาะนิทานเนี่ยออกมาเล่านิทานทำนองว่าหลายปีก่อนตอนเป็นคู่จิ้นแพทเนี่ยก็ติดต่อไปเรื่องคู่จิ้นนะโทรศัพท์ไปหาผู้ชายแต่ผู้ชายปฏิเสธที่จะเป็นคู่จริงพูดง่ายๆอันนี้พี่บอยพูดแบบ insight เลยเนาะแพทฝั่งแพทเขาก็จะไปถามโตโน่ว่าจีบเขาจริงหรือเปล่า เกี้ยวเขาจริงหรือเปล่าคือถ้าเกี้ยวจริงจีบจริงเนี่ยก็จะทำด้อมนี้แต่ถ้าหลอกแฟนหลอกคนเพื่อจะแค่รับงานเขาไม่ทำสุดท้ายฝ่ายชายกลับบอกว่าจะเลิกทำไมมันก็ได้กระแสด้วยกันทั้งคู่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝั่งแพทเขาก็ไม่โอเคเขาไม่ happy มันก็เลยกลายเป็นว่าด้อมนี้ไม่ไปต่อ ด้อมณปภาคินเนี่ยนี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในช่วงวันนี้เนาะพี่บอยว่าเราทุกวันนะเมื่อวานก็เล่าวันนี้ก็เล่าแต่ทีนี้เนี่ยช่วงท้ายพี่บอยขออนุญาตพูดตรงนี้นะในฐานะพี่บอยอยู่ตรงนี้มาเนี่ย พี่บอยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพอสมควรนะโตโน่ต้องตั้งสติและพี่บอยว่าสิ่งที่โตโน่ทำการไปพูดบนเวที พี่บอยว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรความจริงใจของโตโน่โตโน่เป็นผู้ชายพี่บอยว่าเป็นความเป็นแมนๆอะโตโน่น่าจะเข้าไปถือพานแล้วไปกราบขอโทษคุณแม่ ยุ้ย ของณิชา แล้วก็ขอโทษณิชา รวมไปจนถึงคุณควรจะออกมาพูดผ่านโซเชียลแบบไม่มีนักข่าวก็ได้ไม่ต้องแถลงพูดใส่คลิปแล้วคุณต้องขอโทษที่คุณทำให้คนไทยผิดหวังเพราะอะไรเพราะว่าภาพที่โตโน่สร้างไว้เนี่ยมันคือโอ้โหสุดยอดเนาะ แต่วันนี้เนี่ยการที่โตโน่ไปยืนอยู่บนยอดภูเขาที่มีความคาดหวังของคนเยอะๆเนี่ยแล้ววันนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำลายทุกอย่าง คนรักคนชอบโอ้มันสุดโต่งมากๆนะคะ และนี่คือราคาของความรักของคนในวงการบันเทิงมันเป็นราคาที่ดาราทุกคนต้องรู้ไว้ว่าเวลาคุณได้รักจากแฟนๆราคามันก็จะสูง แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ให้ค่ากับราคาความรักความศรัทธาของประชาชนแล้วล่ะก็นั่นคือ ราคาหรือต้นทุนที่คุณจะเสียเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่โตโน่ จะต้องแก้ทีละเปราะทีละเปราะนะพี่บอยว่ามันก็คือการที่ต้องออกมาหยุดเลือดที่ไหลนี้ก่อน นี่คือ emergency เนาะพี่เมย์ต้องให้โตโน่ออกมาหยุดเลือดก่อนเรื่องทั้งหมดวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเพชรพูดพรุ่งนี้น้องมายจะพูดหรือจะมีอีกมากมายที่จะพูดมีแต่เสียกับซุด มีแต่ทรงกับซุดมีแต่เสียกับเสียเพราะฉะนั้นพี่บอยมองว่าวันนี้เนี่ยต้องหยุดเลือดโตโน่ในแง่ของภาพลักษณ์ตรงนี้ก่อนแล้วโตโน่ต้องใช้ความจริงใจที่สุดนะกับการทำงาน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นที่แตกไปโตโน่เนี่ยก็เป็น คนคนหนึ่งที่ศรัทธาที่เคารพเรื่องของเครื่องรางของขลังการสักน้ำมันการสักยันต์บูชาครูอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกพี่บอยพี่บอยรู้ไหมว่าเนี่ยเวลาเขาจะทำพิธีอะไรใหญ่ๆเนี่ยศีลห้าสำคัญมาก เรื่องนู้นเรื่องนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นการที่เกิดเรื่องของโตโน่แล้วนั้นของที่ครูอาจารย์มนต์ขลังศาสตร์ต่างๆที่อยู่ในตัว ที่รับเข้ามาเป็นศาสตร์สายขาวเนี่ย เขาก็จะไม่ปกป้องไม่คุ้มครองอันนี้ก็เป็นอีกว่ากันไปอีกเนาะเป็นเรื่องที่ กระจัดกระจายขยายความกันไป ส่วนช่วงสุดท้ายสั้นๆอันนี้พี่บอยขออนุญาตพูดเป็นเรื่องส่วนตัว พี่บอยบอกตรงๆว่าใครที่มาดูคลิปจริงใจเล่าของพี่บอยเนี่ยอย่าหวังว่าพี่บอยจะสาดโคลนเหยียบย่ำดาราพี่บอยเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยควรจะมีที่ยืนไม่ว่าจะเล็กหรือจะน้อยผิดก็คือผิดอย่างโตโน่กรณีนี้พี่บอยก็บอกตั้งแต่วันแรกว่าคบซ้อนคือผิดหลายคนก็ด่าพี่บอยเข้าข้างโตโน่พี่บอยบอกแบบนี้เลยค่ะใครจะถูกใครจะผิด อันนั้นเป็นเรื่องของทุกๆคนตัดสินได้แต่พี่บอยเป็นสื่อและพี่บอยก็พูดในทุกๆมิติรวมถึง มิติการสร้างสรรค์ในการเล่าเรื่องที่จะพูดและ ให้ทุกคนว่าจะเป็นคนที่ถูกกระทำหรือคนที่กระทำคนอื่นคนที่เป็นสีขาวคนที่เป็นสีดำคนที่ทำถูกคนที่ทำผิด ทุกๆคนต้องมีที่ยืนเพราะพี่บอยเชื่อมั่นว่าการได้รับเกียรติเอาเขามาเล่าในงานของเราก็คือการให้เกียรติเขาการให้เกียรติก็คือต้องให้ทุกคนมีศักดิ์มีสี มีความเป็นคน ไม่เหยียบย่ำซ้ำเติมให้จมดิน เหมือนกันพี่บอยเล่าข่าวโตโน่พี่บอยอาจจะไม่ได้ด่าอะไรรุนแรง แต่พี่บอยพูดนะว่าผิดแต่คุณ อย่ามาบอกว่าพี่บอยสนิทกับโตโน่แล้วพี่บอยเข้าข้างพี่บอยไม่ได้เข้าข้าง แต่พี่บอยไม่สามารถเล่าเรื่อง ทับถมซ้ำเติมเหยียบย่ำให้จมดินได้เพราะพี่บอยเชื่อว่าทุกๆคนควรได้รับโอกาส และทุกๆคน มีศักดิ์ศรีมีพ่อมีแม่เขาทุกคนล้วนแล้วแต่ ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองตามที่ตัวเองต้องสำนึกได้นี่คือสื่อ พี่บอยไม่ เขาเรียกอะไรไม่ได้แก้ตัวนะแต่ว่าอันนี้คือมุมมองแล้วก็บรรทัดฐานแล้วก็เส้นที่พี่บอยทำอยู่เพราะฉะนั้นใครจะด่าว่าพี่บอยเข้าข้างหรือไม่เข้าข้างอันนี้แล้วแต่เลย ในหนึ่งเรื่องที่พี่บอยเล่ามีทั้งคนด่าว่าพี่บอยเข้าข้างและมีคนด่าว่าพี่บอยสอนดี ก็แล้วแต่แต่พี่บอยยืนยันณจุดยืนตัวเองในฐานะเป็นสื่อเนี่ย ว่าพี่บอยให้เกียรติแหล่งข่าวไม่ว่าเขาจะทำถูกหรือผิดเพราะทุกคน ควรจะมีที่ยืน อันนี้คือจุดยืนของพี่บอยนะคะ เดี๋ยวเราเล่ากันต่อพี่บอยว่าไม่จบง่ายๆถ้าโตโน่ยังไม่สามารถที่จะ หยุดเลือดไหล เรื่องของความเชื่อมั่นและก็ภาพลักษณ์ได้อันนี้พี่บอยว่ามันก็จะไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เรื่องนี้ ถ้าพรุ่งนี้มายไปออกอีกก็ไม่รู้ว่าจะเละไปถึงไหนแต่ก็ต้องรอดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะช่วงท้ายขอบคุณฟาเกอร์ด้วยนะคะฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะนี่คือผลิตภัณฑ์ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักนะคะผมสวยสุขภาพดีโทนน้ำตาลมีหลายโทนให้เลือกนะคะทำได้โดยไม่ต้องฟอกผมแล้วทำแล้วเนี่ยค่ะจะเนรมิตความสวยให้กับสีผมของคุณเนื้อครีมเขาเข้มข้นใช้ง่ายทำเองได้ไปที่ร้านร้านก็ใช้สะดวกเลยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้ผมเราเสียเพราะว่าสกัดจากสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดใช้แล้วเนี่ยค่ะผมจะดูสุขภาพดีระหว่างทำไม่แสบจมูกไม่แสบหนังศีรษะค่ะซื้อได้เลยนะคะที่ไปปักตะกร้าเอาไว้แล้วซื้อง่ายๆเลือกเฉดได้เลยตรงปกทุกเฉดตรงกล่องสีหน้ากล่องเนี่ยทำแล้วตรงทุกเฉดและที่สำคัญคือซื้อง่ายๆซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปมีแน่นอนนี่คือฟาเกอร์ Ultra Shine Hair Color Cream ค่ะครีมเปลี่ยนสีผม ที่จะทำให้คนไทยสีผมสวยไปด้วยกันค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะนี่คือจริงใจเล่าค่ะข่าวบันเทิงที่พี่บอยสรุปและก็เล่าในมุมมองของพี่บอยนะคะชอบไม่ชอบคอมเมนต์ได้ไม่ว่ากันแต่ ถ้าด่าเกินเบอร์เจอกันที่ศาลจริงใจเล่าวันนี้ สวัสดีค่ะ